ไปไปไป
ไม่มีไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ตินฝากรับเหล็กเพิ่มเลยดิติน
ได้ครับลุง
ตินเลขอะไรตินเลขอะไร
ครับ
ตินเลขอะไร
เลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เอาประมาณกี่ชุดครับลุง
เนี่ยเอามาเท่านี้
ได้ครับได้
เซิร์ก
ว่าไง
สักเดือนหน้า ไปเยอรมันกับกูปะ
ตังค์หน้าเลยกูก็จะมีจะชวนผมไปเยอรมันไปทำอะไรอ่ะ
กูจะไปหาแม่
ไปเป็นเพื่อนได้แต่ไปไม่ไม่ไปเป็นเพื่อนอะได้
เออถ้าเขาเขาบินตกอะไรเราก็ พอการด็อก
นั่นน่ะดีเออ ถือว่าได้พัก เหี้ยเหนื่อยมากๆ
กูไปเช็คเราอ่ะเพื่อนสองแก๊งสามแก๊งเลย
ไม่ได้หลักเก่า
อันนี้คือใครบ้างวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแรมซี่สัตว์
นี่ไง ลุงยังไม่ได้บอกอะไรลุงเลยนะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเขาเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวดีเลยสัตว์ไอ้แรมซี่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
แล้วผมก็ปล่อยลงไปแล้วไม่
ปล่อยเหี้ยอะไรมึงหลบกูได้โรงพยาบาลไอ้เหี้ยกูไม่เคยมีเรื่องกับมึงด้วยซ้ำไอ้สัตว์ กูจำได้ไอ้เหี้ย
วันนี้มานานแล้ว
ไอ้บิลลี่ไอ้หลานเวรไอ้สัตว์เอาเงินให้กูหน่อยมึงอะมานี่ มานี่เลยสัตว์มามานี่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 
ไอ้
เอาเงินมาให้ลุงใช้หน่อยสิเร็วไอ้หลานเหี้ย เอามา
ลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
ให้หมดตัวเลย
เฮ้ยบิลลี่กูอยากได้ได้รถเทสลาสักคันว่ะหมดตัวมึงเนี่ย กูว่าไม่เกินแสน หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
เกินผมให้หมดเลย ไงอ่ะ เหลือใช้หมื่นเดียวอย่างนั้นเนี่ยผมเป็นคนให้คน
หนีไปไหนวะแรมซี่
ไอ้บิลลี่มึงหา
วันไหนลุงยิ่งใหญ่ลุงก็ค่อยคืนผมละกัน
มึงหาเทสลาให้กูสักคันเดี๋ยว
ไอ้แจ็คก็หนีไอ้เหี้ยโอ้โหทรงทรงไม่มีเลย
บิลลี่
โอ้มันไม่มีใครขายเลยนะ
พี่มีดอะพี่มีดอะบอกพี่มีดมีปะ ขอยืมสักคันเดี๋ยวหมายถึงเดี๋ยวกูเอาเงินมาซื้อ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ
แต่ไลเกอร์มีเยอะนะลุง
ใช่หรอไลเกอร์มันไม่ขายกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แรมซี่แรมซี่ครับ
ไอ้เลมซี่กูขอซื้อเทสลาได้ปะ
ผมมีแค่สองคันเองลุงในแก๊งอ่ะ
เอาเหรอโอเคไม่เป็นไร
เหลือคันเดียวมันยิ่ง limited นะ
เออใช่ แบ่งแบ่งกันใช้
เออ
อันนี้มีเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้มีเรื่องอะไรคุยกันอ่ะ
เออ แล้วแรมซี่จะเปิดผมก็เลยมานั่งฟังครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
อ๋อ
เปิด
ใช่เขาบอกเขาบอก
มันฟูของอยู่ลุงมันบอกกำลังเตรียมของ
มันเล่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยไลเกอร์มันเอาอยู่แล้วขนาดหน้าคุกมันยังลูบกูไอ้ตีมันจะเข้ามากระทืบกูในคุกเลยสัตว์
โอ้โหแรมซี่ทำไมทำแบบนี้ผมไม่เคยทำคนไม่มีอาวุธนะ
กูเอาค้อนสู้กับมันอะมึงลองคิดดูเด็ค้อนค้อนบวกศูนย์นะบิลลี่
ยัวเนีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอมานานแล้วใช่ไหมล่ะ ใจเข้าใจ
เอ้ามึงใช้หมดเลยไงจุก
เฮ้ยไอเซนไอเซนไอเซนมันอยู่นะให้กูโทรไปหาไอเซนเรียกไอเซนมาว่าไอแจ็ค
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
บิลลี่เพื่อน
เดี๋ยวได้ใส่กันนะโทรมาเดี๋ยวได้ใส่กันรอบกองไฟ
เขามีประเด็นกันอยู่
จริงเพื่อน
เซนเซนเซนอยู่อยู่หน้าคุกหน้าคุกเซนหน้าคุกหน้าคุกเหรอเหรอ
โอเค โอเคครับโอเคครับ
เปิดเพลงไหมหาเพลงฟังไหมไอ้แจ็คกูเปิดเพลงให้แจ็คมึงมีเครื่องเสียงปะ
ฮัลโหลโคอีมา
ใครมีเครื่องเสียงอะใครมีใครเครื่องเสียงบ้างปะ
ไม่มีเลยครับผมห้องร้านกาแฟ
อะไรนะเพื่อนพี่บิลลี่
ไม่เดี๋ยวมาก็โยกเลยตะ
ขึ้นขึ้นบีดเลยเหรอ
ไทยไทยไปไทยไอ้นี่ไปทีหนึ่งไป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 ฉาตากบไป
เอาดิ
ไปไทย
ก็เดี๋ยวนะ เพลงนี้เลย
ต้นตระกูลผมแต่ปางบันลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจะเป็นต้องใช้จุดตายจุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคือจุดใต้สีถ้ามีใครพบ อาจจะอายขายหน้าอโคเขาต้องหาต้องโหว่าผมหัวบัดซบ ยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบทั้งวิทยุและกระบอกไฟใช้คุณภาพมากมายสะดวกสบายครันครบแต่ก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบ เหตุแต่ผลเขาน่าฟังครับ ขอให้ลองสดับนะท่านที่เคารพ
เดี๋ยวกูฟ้องโคอีแน่ไลเกอร์ไอ้สัตว์
ยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟ
มึงไม่ต้องกลัว ไอเซนกำลังมา
วิทยุและกระบอกไฟฉาย
มึงโดนแน่
มากมายสะดวกสบายครันครบหากก็มีหลายอย่างวางกองเขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตรากบ
ยี่จุกทรงมึงเหมือนจริงเหมือนยาม จัด
เหตุผลเขาน่าฟังครับ
ทรงมึง
ขอให้ลองสดับนะท่านที่เคารพ
มึงดูด้วยยาใส่แฮร์เมสด้วยมึงดูรองเท้า
หน้าบ้าน
แอร์เมสลงเกลือเพื่อน
แอร์เมส
ตลาดแอร์คุณซื้อมาตลาดแอร์
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
มึงแต่งโคตรเหมือนเพื่อนอันนี้พูดจริงสาระ
ไอ้เหี้ยมึงจูจริงไอ้เหี้ย
กูไม่มีอาชีพไหนทำได้แล้วกูไปขอเขาตรงๆเขาไม่ให้ไอ้เฮีย
สวยเอ้ย
ใครจะให้มึงไว้เฮียจุก
ไลเกอร์เอาไปโดนอินเวดหน่อยเดียวมั้ง เพราะว่า ใช่ไหมลุง
อืมมันทำร้ายคนอ่อนแอ
ใช่ครับต้องให้อินเวดกระทืบน้อย
ไลเกอร์มันทำร้ายเรา เราจะฟ้อง
ได้ไหมครับไลเกอร์
ไม่ไหวครับผมไม่ไหว
เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า โอเคไหม เรามาจัดทัวร์นาเมนต์ไหม เอาแบบประมาณขี่รถขี่รถผัดไหมเอาไหม เอาไหมหรือว่าแบบมวยทะเลเอาไหม มึงกับกูเนี่ยไม่ต้องแบบว่า ขี่เรือแข่งกันไหมไอสัตว์เอาปะ หรือว่าวิ่งขึ้นเขา
วิ่งขึ้นเขาเหรอลุงวิ่งขึ้น
เอาไหมเอาไหมเดิมพันสักล้านหนึ่งเอาปะผัดกันอ่ะ
ไป
เออเขาโคเคนอ่ะใครลงไปสุดยอดตรงนั้นถือว่าชนะ เบื่อแล้วมั้งไอ้เหี้ยที่มาต้องตีกันแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
ผมจะเป็นกรรมการให้เอง ในการแข่งครั้งนี้
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าทำอะไรพวกนี้หรอกมันเสี่ยงเกินมันเสี่ยงกับตัวมันแพ้มันกลัวแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกลุง กลัวตัวเองแพ้แพ้
ฝังชุบไหมฝังชุบไหม
ไปให้ชุบจบเรื่องอ่ะลุง
เออเดิมพันล้านหนึ่ง
โอ้ล้านนึงเลยเหรอลุง
เออ ก็ไม่ต้องตีกันไง
มึงไม่ต้องโหมึงมี
ตีไปก็รู้ผลอยู่แล้ว
ให้ผมเหลือไว้ประมูลไม่ได้หรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยล้านหนึ่งไอ้สัตว์
มันรู้อยู่แล้วว่าใครวินน่ะมันรู้อยู่แล้วเอาง่ายๆ
มวยกงไหม
รู้อยู่แล้ว
ยู เอฟ ซี อย่างเงี้ยเอาปะ มีกงอยู่นะ
เออ ใต้ดินเลยมวยใต้ดินเลยเอาไหม
แบบว่าไม่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องต่อยแบบไอเนี้ยเกาะตรงเกาะแตกอะคลาสสิกไปเลยมวยกงง่ายๆสองสอง หรือว่าสิบสองสิบสองอยู่ในมวยกงอะหนุกดีนะ
เอาไหมเอาไหมเอากลางลานนี้เลยไหม
เอาเป่าให้ฉุบเลยครับลุงไม่ได้เจ็บตัวด้วย
โอ้ยปังชุบมันจบไปไปไปไม่มัน
มันใจไม่ถึงหรือเปล่าเรื่องเนี้ย แต่เรื่องตีพอไหวแต่เรื่องใจไม่ค่อยได้เลยนะ LGR เนี่ย
ขนาดหัวแก๊งมันยังโดนลูกน้องกระทืบอยู่เลยเฮีย ไม่ใช่แรมซี่น่ะ โห
เจ็บครับลุงเจ็บคำนี้เจ็บเลย
เอ้าไอ้เฮียก็เห็นอยู่อ่ะ เอาวะมวยกงจบเรื่องง่ายเลยคลาสสิกมวยคลาสสิก เอาวะแรมซี่
ไม่มีเดิมพันได้ไหมลุงไม่มีเดิมพัน
โอ้ยมึงเดิมพันหน่อยดิสักนิดหน่อยอ่ะไอ้ค่าน้ำ
ห้าแสนห้าแสนได้ไหม
โอ้ยห้าแสนเหรอแจ็คว่าไงวะแจ็ค
ข้างละห้าแสนก็ล้าน
โอ้ยล้านนึงไปเถอะ
เออล้านนึงไปเถอะ
กลัวอะไรวะ
เลขกลมๆอ่ะเลขกลมๆอ่ะ
กูมีทั้งหมดเนี่ยกูมีทั้งแก๊งเนี่ยกูมีอยู่ล้านเดียวเนี่ย
เออมึงก็ให้กูพวกเงินเงินกูไปต่อยอดหน่อยดิถ้ากูแพ้อย่างเงี้ยโอเคก็ก็จ่ายอะไรประมาณเนี้ย
กูก็ฟาร์มใหม่
เออแต่ถ้าชนะกูขอแบบไปต่อยอดขึ้นอาวุธหน่อยล้านหนึ่งมันคือมันอาจน้อยสำหรับมึงนะเว้ยแต่ว่ามันมากสำหรับกูนะตอนเนี้ย
อันนี้จริง
กี่คนนะลุง
มึงอยากได้กี่คนนะแต่มึงเลยกูน่าจะครบ
แล้ว
กูน่าจะพร้อมอยู่กูว่าเนี่ยเอาเนี่ยไอ้จงไอ้แจ็ค
เอาตรงเนี้ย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 
เอาไอ้
เดี๋ยวอยู่ปะ
เดี๋ยวเอาไอ้ตีมาเป็นกรรมการ
โอเค
ผมเป็นกรรมการพี่เลี้ยงกรรมการอีกทีฮะ
โทรเรียกไอ้ตีก่อน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาเอาให้ตาย
เฮ้ยไทยไปเลยน้องขาหักเหรอ
เต๋
ครับลุง
อยู่ไหนตอนนี้มีเรื่องกับแรมซี่เอ่อกับอ่า
แรมซี่
แรมซี่ใช่อยู่หน้าคุกเรื่องใหญ่เลย
โอเค
จบโลถึงตายเลยอะเร็วๆเลย
ใช่ไหมจุกมันรู้อยู่แล้วเพื่อนผมนะ
รู้อยู่แล้วใครบินใคร
ไอ้เหี้ยมันกลัวอยู่แล้วไอ้แรมซี่มันกลัวอยู่แล้วเพื่อน
ขอย่างเนื้อสองชิ้นได้ไหมครับ
เอาเลยครับเน่เน่เน่มวยแบบนี้เลยไอ้แรมซี่ดูไอ้จุกมาได้จกจุกมา
ก็คือ
ได้ไหมครับ
ก็คือจะเป็นการคลิกขวานะครับนี่จะเป็นการหลบกันโดยที่แบบว่าไม่มีการ
มวยเชิงเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ย
มวยเชิง
เนี่ยคุณแรมซี่เห็นไหมไม่มีโกงนะครับ
ใช่
อย่าโกงกันนะครับ
เออ
มวยก็คือมวยนะครับ
ใจหรือเปล่าใจหรือเปล่า
ได้ครับลุงลุงเล่นกี่
เข้ามาสิ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
เอ้ย
โคอีมา
ลุงลุงโคอีมา
มาแล้วลุง
เอาสิโอ้โหยืนฝั่งตรงข้ามด้วย
กันเท่าไหร่หรอกเดี๋ยว
ไอ้แจ็คแจ็คคุยเลยคุยเลยคุยเลยเรื่องเรื่องเรื่องเราจะทำสัญญากับโคอิไง สัญญาไงที่เราคุยกับไอ้นั่นไงมึงจำไม่ได้หรอตรงเรเบลอะ
เอาแล้วเขามีสัญญา
มาเนี่ยมาเนี่ยกระซิบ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 โคอิครับ
ครับ
คือผมอะอยากจะมาทำสัญญากับโคอิครับ
สัญญาสัญญาแล้ว
คือผมอยากให้โคอิคุ้มครอง เจ เค หน่อยครับ
คุ้มครองเหรอ
ใช่ คือตอนนี้ผมโดนกดจาก Diamond Head ครับ ผมก็เลยอยากให้โคอิมาคุ้มครองพวกผมหน่อย
อ๋อแล้วเขามาทำเขามาทำอะไรลุงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเยอะมากเลยถามแจ็คอะแจ็คมันทำอะไรเราบ้างวะ
ได้ครับ
เขาขู่เขาด่าผมครับแล้วเขากระทืบผมด้วย
ใช่
แล้วเขาลูผมไปที่โรงพยาบาล
ใช่ แล้วเขาก็เขาก็จับมือกับแอล
ไปทำอะไรเขาก่อนเปล่า
จี อาร์
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
อ๋อ
ก็เลยอยากให้โคเอียมาคุ้มครองพวกผมหน่อยก็ยังดีอะไรประมาณนี้เป็นจักรพรรดิก็คือผมโดนแก๊งเล็กอะผมแก๊งเล็กอะเนาะอาวุธก็ไม่มีโดนแบบเนี้ยมันก็แบบเจ็บอะแต่ถ้ามีโคอีมาช่วยผมอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามันก็แบบ ขู่ๆพวกนั้นได้อยู่
<laughs> โอเคได้ได้ได้
เฮ้ยเอาดีทำสัญญาได้เลยนะ
ได้ครับ
เจ เค X โคอี forever
เจ เค นั่นแหละ
แต่ถ้าลุงเป็นใหญ่เป็นโตจะลืมผมไหม
ไม่ลืมครับไม่ลืมแน่นอนไม่ลืมแน่นอน
น่าจะคนแรกเลยแหละ
คนแรกที่โดนใช่ไหม
คนแรกที่ลืม
<laughs> ไม่ลืมแล้วพวกมึงเป็นไงบ้างเนี่ยคนออกเยอะเลยเนี่ย
ใช่ตอนนี้ เอ่อย่ำแย่อยู่ครับตอนนี้
โอเคแต่ถ้าพวกมึงโดนกูจะช่วย
สิบกว่าคน
ถ้ากูมึงโดนกูช่วยมึงได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะแต่กูไม่มีอะไรนะ
ดูหมัดไว้ดูหมัดไว้
กูมีแต่ใจที่จะช่วยมึงได้ไหมอะสมมติถ้ามึงวันโดนอะกูพร้อมไปช่วยมึงเลยเว้ยแต่กูจะไม่รู้ว่ากูจะจมขนาดไหนนะ
ได้ขอให้ใจพอ
อ่ะงั้นใจเลยงั้นเอาเลยไหมเอซับที่มีประเด็นอยู่กับมึงอะ เอาเลยไหม
เอาเลยเหรอ
ได้ไม่มีปัญหานะถ้ามึงพร้อมอะกูก็นะตามมึงอะ
เอ่อขอเป็นเดือนหน้าที่ผมคุยกับพี่พันธุ์ไว้นะ
โอเค
เดือนหน้า
เดือนหน้าสองหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวจะล่อไปเลยเดี๋ยวจะล่อไปด้วย
ผมต้องจูนน้องๆก่อนตอนนี้ไม่ไหวจริง
โอเคให้กูช่วยไหมล่ะให้กูช่วยไหมให้กูช่วยหาคนเข้าคงเข้าแก๊งไหม
ไม่ตอนตอนนี้มันมันมีคนเข้าแล้วครับแต่ว่าการเล่นอะไรเงี้ยมันยังไม่เข้ากัน
โอเคงั้นกูกับแจ็คแจ็คไปเราไปช่วยโคอีกัน
ไปไหนครับลุง
เราไปช่วยโคอี
ไปนอนเถอะเราอะผมว่าเราไปนอนเถอะ
ถ้ากูออกสล็อตแก๊งอ่ะกูไปเข้าแก๊งมึงได้ปะล่ะถ้าอย่างนั้นนะ
สิบห้าวันครับ
ตอนถ้าตอนนี้เหรอครับเข้าเข้าได้ครับ
เอองั้นเดี๋ยวกูก็
สิบห้าวันก็เดือนหน้าได้เข้าใช่ไหม
เออกูแม่งกูก็ไปออกไว้ก่อนไงถ้าอย่างนั้นอะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง
แต่นานอยู่นะลุง
ก็นานอยู่อะ เจ็ดวันแจ็คเจ็ดวัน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 
แล้วเหรอ
เจ็ดวันเจ็ดวัน
ได้ครับได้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 
เอาใครบอกเจ็ดวันไว้สัตว์ โอเคสิบห้า
ก่อนลุงจะกลับเข้ามาก็สิบสี่ใช่ไหมครับ
อืม
วันแล้วป่ะเขาเปลี่ยนเป็นเจ็ดวันแล้วดีเลย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เออเหมือนเหมือนเป็นเจ็ดวัน
เจ็ดวันเหรอ
ใช่ครับเหมือนเหมือนเห็นเขาล่าสุดเหมือนเจ็ดวันครับลุง
อืม แล้วพวกมันมาทำไมกันเยอะแยะไว้สัตว์แจ็คมึงดูดิ ไปคุยมันเนี่ยอ๋อมัน
เอามาถึงเอามาคูอีกแล้วอ๋อไม่ใช่
ตกลงแรมซี่ยังไงครับ
จบจบเรื่องนั้นก็ได้ครับลุง
กี่คนดีครับ
เรามีกี่คนวะเรา ต้องเดิมพันด้วยใช่ไหมครับลุง
สักหน่อยดีไหมสักหน่อยอะ
คิดว่าเป็นค่าน้ำ
ห้าแสนได้ไหมครับ
ห้าแสน เอาก็ได้นะจริงๆอ่ะได้เนาะห้าแสนเออหนุกๆไปไม่เป็นไรหรอก
ได้หนุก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 
เอากี่คนเนี่ย
ไหมลุง
อ่ะสิบคน
สิบคน
ต่อย
ห้าหมื่น
ต่อยนัวเลยเหรอโอ้ไม่เชิงหน่อยเหรอเชิงมันกว่านะ
เดี๋ยวผมโทรประสานงาน นักรบแดนใต้แป๊บหนึ่งนะว่าอยู่หรือเปล่า
หรือขี่จักรยานขึ้นเขากันดิ
ปั่นจักรยานแข่งขึ้นเขาอ่ะลุง
อืม
เป็นชั่วโมง
ผมว่าไม่น่าถึงบนเขาอ่ะพี่
กูบอกเลยเป็นชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ย
งั้น
กูยืนรอเปื่อยอ่ะ
งั้นมวยมวยกงดีกว่าเราไปอยู่กงสิบคนแล้วก็เชิงเอาน่าจะสนุกดี หรือไม่ก็เนี่ยกลางลานเลยกลางลานคุกเลยเนี่ย หน้ากระดาน
เชิงมวยเหรอลุง
เชิงมวย
สิบสิบต่อยกันมันเลย
เชิงมวย
ต่อยมั่วเลย
ดีไหมเชิงมวยไม่เกาะ
ครับได้
โอเคแรมซี่ก็หาคนมาเลยครับสิบคนเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยมีนะมีแล้วเนี่ยใครก็ได้เนี่ยไอตีมาได้ตี
ผมกำลังติดต่อ
เดี๋ยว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 เชิญอะไรอะไรเนี่ย
เรามาจบเรื่องแรมซี่ไงที่เราไปเกิดปัญหาขึ้นไง จบเรื่อง ก็ต่อยมวยเชิงสิบคน
เพราะว่านี่น้องชายมึงเหรอ
เดิมพันห้าแสน
มันจบแล้วพี่ เรื่องเนี้ยมันอยู่ที่พี่และกำปั้นพี่
แล้วมีคนตายไหม
ไม่มี ถ้าเขาถ้าเขาจะเอาเราอ่ะเราก็ตายไงแต่เขาแค่แบบว่าเออเราคุยกับเขาได้อ่ะ เขาก็ยังมีน้ำใจที่จะปล่อยเราไปอยู่
ถึงเวลาที่พี่ต้องเผยแพร่มวยมดตะนอยพี่ละ มวยมดตะนอยแห่งเชียงรายพี่อะ
ถึงเวลาใช่ไหมที่เจ้าสำนักแห่ง อุดรเทวะ รุ่นที่ห้า
เคนชิโร่
เคลียร์แผลกันจริงนะ
มูจิน จินมูวอนมูกร
เคลียร์จริง
เอออย่างอย่างนี้คืนตังก่อนได้ไหมครับคืนตังมาก่อนแล้วค่อยวัดได้ไหม
คืออะไรกันนี่ไงถ้าแพ้คืออะไร
คืออะไรอีก
ไม่ใช่ไม่อย่างอย่างอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์กับผมเปล่าพี่
แฟร์อะไรอ่ะ
ไม่ก็ไม่ถ้าเอาเอาพูดอย่างนี้นะ
ไม่ก็ไม่ก็
ผม
พี่คืนมา
ไม่เอาฟังฟังผมก่อนนะผมไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วแรมซี่ก็เป็นคนผิดหรือเปล่า
ครับมันผิดมันผิดทั้งคู่แหละพี่
ใช่ไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะมันไม่เกี่ยวดิ
เออก็นี่ไงเรา
เรามันก็รู้อยู่เต็มอกไหมล่ะว่าใครเอา
เต็มอ่ะไม่มีเต็มอ่ะมันไม่มีเต็มอะไรทั้งนั้นแหละ
ก็พี่ให้ผมมาห้าแสนทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ห้าแสน
ไม่ได้ครับ
งั้นก็เอาล้านหนึ่งไปเลย
เออพี่คือผมมาก่อนล้านหนึ่งเดี๋ยวผมเดิมพันด้วยถ้างั้นอ่ะ
ก็เดิมพันล้านหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะก็เดิมพันนี่ไงเดิมพันล้านหนึ่งนี่ไง
คืนให้มันจบก่อนคืน
ก็เดิมพันล้านหนึ่งดิอะไร
เออ
ไม่อันนี้ผมเสียอย่างเดียวเลยอันเนี้ย
เสียอะไร
เอซเอซมาเป็นกลางนี่บิลลี่บิลลี่มึงเป็นกลางนี่บิลลี่มึงมายืนอยู่เฉยได้ไงเนี่ยเอซ
เ
สัตว์ มึงไม่เป็นกลางหน่อยเหรอไอ้เหี้ย
มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยลุงมัน
ไม่ไม่คือคือผมเสียไปแล้วไง
ฟังฟังฟัง
ก็เดิมพันล้านหนึ่งนี่ไง
ก็เดิมพันล้านหนึ่งได้กำไรห้าแสนเนี่ย
ก็ไม่ผมรู้แต่หมายถึงว่าคือที่บ้านเราผมจ่ายไปแล้วล้านหนึ่งถูกไหม
มันไม่เกี่ยวดิ มันคนละเรื่องแล้วเรื่องจบแล้วเนี่ยมันเรื่องจบแล้ว
ไม่ มันยังไม่จบก็เนี่ยเหมือนเมื่อเริ่มเรื่องใหม่อีกแล้วนะเนี่ยทั้งนั้นอ่ะ
เอาเอาเอา
อันนี้เรื่องที่คุณทำร้ายคุณลุงไง
เออคุณทำร้ายผมกับตีอ่ะซึ่งผมไม่ผมไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
แค่เงินเดิมพัน
อ่าถามตีถามตีผมโดนลูบหน้าคุกจนขอร้องพวกคุณเลยนะ
ในคุก ในคุกก็โดน
ใช่ผมวิ่งหนีลงน้ำพวกคุณก็ยังไล่ล่าซึ่งซึ่งผมไม่เกี่ยวอะไรเลยอ่ะ
พี่ไปทำเขาเหรอ
ฉลามมาชอบงับคุณ
อ่ะลองถาม
เออไปหลูบไปจุกกันตีห้าตีหก
กันตีลุงอะตีได้ไง
นั่นไงอยู่อ่อนรับ
หลูบนั่งหลูบไปจุกอะยับยับเลย
โอ้นั่งตีลุงกับอาติเมื่อกี้
แล้วพี่ไปให้เขาตีทำไมอ่ะ
เอ้า เอาโดนลูบไอ้สัตว์คุณเลือกได้
ไม่ถาม
พี่เดี๋ยวเนี่ย
บ้าไป
เอาไอ้เหี้ย
พวกพี่อะไปตีเขาทำไมพี่ไม่ถามพวกพี่ละไปตีเขาทำไม
ทำไมครับพี่ชาย
ไอ้
บ้าไปเนี่ยไอ้สัตว์
พี่เอาตังค์ผมไปไหมล่ะ
เอ้า
กูไม่ได้เป็นคนเอาไปหรือเปล่าล่ะ
เอาเอาเงี้ยเอาเงี้ยมันผิดหมดแหละถูกไหมล่ะพี่ถ้างั้น
ไม่มีผิดหมด
พี่คือผมมาก่อนห้าสอง
อย่าโยนกันพี่ พี่อย่าโยนกันดิพี่เอ้ย เออ
หรอ
อุ้ยรู้
ขนาดดับเบิลเฮดยังโดนปรับล้านหนึ่งเลยนะเอาจริงๆพวกมึงไม่โดนปรับนะเนี่ย
อ่ะ
ถ้ากูไปเอาเรื่องไปฟ้องทีซีเนี่ยมึงโดนปรับนะ
ไปทีซีดีกว่ามั้งไปทีซีดีกว่า
เออไปทีซีดีกว่าว่ะ
เออเห็นไหมมันก็เสียเงินล้านหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าเรามาคุยกันเนี่ยเผื่อๆคุณก็ได้ล้านหนึ่งคืนถ้าชนะก็จบเรื่องกันไปเนี่ยนักกีฬาผมมาแล้ว
ถ้าเสียผมไม่จ่ายได้ไหม
นักรบแดน
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
เอา
นักรบ
นักรบแดนใต้มาแล้ว
ใต้มาละ
ไม่ LGR ก็เดิม
ไอโชคมานี่เลยสัตว์ไอโชค
โดดเกาะมันอ่ะ
ไม่งั้นผมเสียอย่างเดียวเลยผม
ก็ถ้าเดิมพันสองล้านมันก็จะได้
เอางี้เอางี้ไหม
สองล้านอะเดิมพันสองล้านอะเดิมพันสองล้าน
เอางี้ไหมครับอ่ะถ้ามันไม่แฟร์อย่างเงี้ยคุณเลือกมาเกมหนึ่งผมเลือกเกมหนึ่ง
อ่าคนละเกม
คนละเกมบินบินเออ
คุณถนัดใครถนัดมันเลยมา
อ่ะคุณถนัดเกมไหนผมถนัดเกมไหน ก็วัดกันเลย
ไม่ไม่งั้นงั้นผมไม่ได้ทุกเกมครับแต่หมายถึงว่า
ก็เดิมพันสองล้านก็จบนี่ไง
ไม่แต่หมายถึงว่าถ้างั้นอ่ะของเก่าอ่ะผมให้พี่ไปล้านหนึ่งถูกไหมถ้างั้นอ่ะตรงเนี้ย
อันนี้เอามารวมกันดิอันนี้
ไม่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 ผม
เดิมพันสองล้านเดิมพัน
ก็เดิมพันสองล้านไงกำไรล้านหนึ่ง
ก็พี่คืนผมมาก่อนห้าแสนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดิมพันกันล้านสองล้าน
คืนอะไรก็เดิมพันสองล้านนี่ไงจะคืนอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก็ถ้าพี่ให้ผมคืนมาห้าแสนใช่ไหมแล้วเดี๋ยววัดกันเลยสองล้านแค่นั้นถ้าพี่ชนะพี่ก็เอาไปส่วนต่างพี่ก็ได้อยู่แล้วมันก็เสมอเสมอกันแต่ว่าถ้าเสียผมอย่างน้อยผมก็ได้คืนสักห้าแสนมันก็ยังดีใช่ไหมล่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
ถูกไหมล่ะพี่ก็ให้ผมด้วยนิดนึง
คนละครึ่งทางครับคนละครึ่งทาง
เนี่ยตอนเนี้ยพี่คืนผมมาห้าแสนแล้วพี่เลือกเกมมา
แล้ว ไม่ได้หรอ
ได้มันได้แต่พี่คืนผม
ก็นี่แล้วจะคืนเรื่องอะไร
เอางี้เอางี้ไหม
มันจะได้ไปกับผม
เอาเอางี้ไหม
ตอนนี้ผมเสียอย่างเดียวเลย
เอาเอาเอางี้เอางี้อ่ะเดิมพันสองล้านนะ อ่ะแล้วผมอ่ะโอนเงินให้เอซห้าแสนเป็นของคุณแล้วคุณก็จ่ายอีกล้านห้า ให้ เอ แซ ผมก็จ่ายอีกสองล้านให้ เอ แซ เดิมพัน เอ แซ เป็นกลาง
ใช่
ไม่อันนี้มันก็เท่ากับผมจ่ายลุงสองล้านเหมือนเดิมถูกไหม
ไม่ไม่สองก็จ่ายล้านห้าไงถ้าคุณถ้าคุณชนะคุณได้สองล้านแต่ถ้าคุณแพ้คุณจ่ายล้านห้า
แพ้มาล้านห้าเอาปะ
เออห้าแสนที่คืนไปบอกอยู่กลางอยู่ที่ เอ แซ
เออเนี่ย
ต้องเอาอยู่แล้วต้องเอาอยู่แล้ว
ไง
ใช่
ง่าย
เฮ้ยตัวตัวตึงเราอยู่ไหนวะ
โอ้โหนักรบแดนใต้เดี๋ยวนวดให้ก่อน
เดี๋ยวถอนฟันหน้าหน่อยวะ
เดี๋ยวน้ำมันก่อน
วันนี้เรามีคนล่วงแล้ว
น้ำมัน
น้ำมันเรามีบ๊อบบ๊อบ
เขาเรียกว่าตบน้ำมัน
มาเลยมาเลย
โอ้โหเลย
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ขอกาแฟหน่อยเลยกาแฟกับสเปรย์หน่อยดีป่ะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
แล้วเอแซพี่จับต้องไหมเอแซป่ะพี่จับต้องไหมวิลเล่พี่เปิดจับต้องไหม
เออเออ
มีสเปรย์ป่ะสเปรย์สเปรย์
พนันไหมมีพนันไหมมีพนันเปล่า
พนันไหม
ฉันเนี่ยจะแทงนี่แหละ
เออเดี๋ยวผมเนี่ย
แทงได้ป่ะแทงได้ป่ะเปิดป่ะเปิดป่ะเปิดป่ะ
วิลลี่รับไหม
รับไหม
เงินเหลืออยู่หมื่นเดียวนะ
อะไรนะอ้วน
เปิดเลยมึงมีเงินกูไม่มีเงิน
รับไหมมีใครรับไหมมีใครรับไหม
เออจนครับผมไม่มีตังค์ครับผม
เอาดี
เอซับไหม
ใครมีเงินเปิดเลย
แทง
แข่งกันหลายรายการได้ไหมแข่งที่บ้านเนี่ย
อติเนี่ย
อันห้าแสนก็ได้ ติเขาลงแข่งเองอะดิ
โอ้ยแข่งกินเงินกันเอง
ไม่เอาไม่ลงแข่งไม่ลงแข่งเดี๋ยวเปิดให้
โอ้เปิดนะพี่พี่ก็รู้นักรบแดนใต้มันข้างกระหายอยู่น่ะ
เสียเถียงกันบวบหมด
นวดต่อพี่ไทยนวดต่อ
ต้นฟังเรามีเคเหรียญปะมีเศษเหรียญ
แล้วมาประชุมกันแล้วมันจะเล่นอะไรเล่นต่อยเหรอเราต้องคัดคนต่อยแล้วนะ
มันได้ต่อยกับอาวุธแน่เลย
ต่อยกับอาวุธกับเฮียเล่นสัตว์ใครจะชนะล่ะโอ้ต่อยกับอาวุธอาวุธกูไม่เฮ้ยแต่ต้องเอาคนมีไอ้เฮียไอ้พวกมึงกูต้องฝากพวกมึงแล้วแหละ
ชาลีเพื่อชาลี
ไอ้เชลิฟอยู่ไหนวะคนดีอะ
ทิ้งผมไปแล้วไอ้ชลิฟทิ้งผมไปแล้วมันไปไหนไม่รู้อะ
สัตว์
ถ้าพูดถึงอาวุธแล้วเราก็ไอ้จุก
ไอ้เวทไม่อยู่
ถึงเวลาสินะ
ไอ้เธอ
มึงโดนกูเต๋
ถึงเวลาแล้วนะเดี๋ยวแม่งโดนผม
เต๋ เต๋ มึงเห็นกูปะ
ขออยากปั๊มหน่อยพี่
บวกห้า
ใช่
ยินดีด้วย
โอเค ไอสัตว์ไม่ตื่นเต้นเลยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยไม่ตื่นเต้นสักนิดนึงเลย
บวกสี่
แต่พี่ครับ
เอาดี
โอเคอันนู้นเอาอันอันนู้นเอาดีๆกูเนี่ยบวกห้าบอกว่าดียินดีด้วยไอ้เหี้ย
พี่เต๋
คุย
ๆอันไหนมันง่ายกว่ากันนะไม้ไงมันยากกว่า
ไม่ฉลามยากไอ้นี่พวกไอ้คอนยากกว่า
ไม้หรือเปล่าลุง
เอาเหรอ
เอ๊ะแต่ว่าไม่แน่นะพอๆกัน
แต่ว่าฉลามของใช้เยอะกว่ามั้งเอาวะ
เออกูแจปลอมเขาปั๊มมาดิ
เขาคัดคนเลยเขาคัดคนสดๆเลย
รออะไรพี่เขาคัดคนเลยพี่ไทย
น่ากลัวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไทยนวดหน่อยพี่นวดหน่อยพี่
ตีน้ำมันขึ้นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไอ้เหี้ยงานนัวกูชอบนะ นักรบแดนใต้เตรียม
โอเอเซโว
กระบี่อุดรเทวะอย่างกูอ่ะ จินมูวอนอ่ะ ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อสำนักไหนอยู่แล้ว
ลุงครับเหล็ก
ไม่ว่าจะเป็นเก้านภา
โอเคสุดยอด
หรือว่าเจ็ดล่างนภากูก็ไม่แพ้
เหมือนเทพเจ้าดาวเหนือพี่เต๋
ไม่ใช่